หลงเงา ตอนที่หนึ่ง ซัน ชายหนุ่มที่เติบโตมาพร้อมกับความแค้นของศรีจันทร์ผู้เป็นแม่ ที่ปลูกฝังว่าเขาคือลูกที่ไม่มีใครต้องการ เพียงเพราะเขาเป็นลูกของเมียคนรับใช้ในตระกูลเพชรเมฆา เจ้าของธุรกิจจิวเวลรี่ยักษ์ใหญ่ ซันออกจากบ้านเพชรเมฆามาอาศัยอยู่กับแม่และตาด้วยความยากลำบาก โดยมีน้ำเพื่อนสนิทที่คอยช่วยเหลือดูแลกันและกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทั้งคู่สนิทสนมกันเป็นอย่างดี จนกระทั่งวันหนึ่ง ซันไปทำงานพิเศษที่สนามแบดมินตัน และซันได้เจอกับหยาง ทายาทของตระกูลเพชรเมฆา เป้าหมายคนสำคัญของซัน ทั้งคู่ดวลแบดมินตันกันอย่างดุเดือด หลงเงาตอนที่สอง ซันไปสมัครงานที่บริษัทคอดูล่าเจม และช่วยจับโจรที่ฉกกระเป๋า มาดามเพ่ออิง เอาไว้ได้ แต่ทุกคนกลับเข้าใจผิดคิดว่าซันเป็นคนร้าย ส่งซันเข้าคุก หลังจากนั้นมาดามเพ่ออิงก็ได้รู้ประวัติของซัน จึงรีบสั่งให้ชิงชัยปิดเป็นความลับ ส่วนศรีจันทร์ก็พยายามเกลี้ยกล่อมซันให้ไปสมัครงานที่บริษัทคอดูล่าเจม และเข้าทำงานที่นั่นให้ได้ ในขณะที่ตาบุญกล่ำก็อาการทรุดทำให้ซันต้องทำงานทุกอย่างรวมทั้งที่งานในบาร์โฮสเพื่อหาเงินมารักษาตา แต่พอน้ำรู้ก็โกรธมาก เช่นเดียวกับแม่ของซันก็ต่อว่าซันอย่างหนักเช่นกัน หลงเงาตอนที่สาม ซันและน้ำไปสมัครงานที่คอรูล่าเจมตามคำแนะนำของศรีจันทร์อีกครั้งแต่กลับโดนปฏิเสธ และในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังออกจากบริษัทด้วยความหงุดหงิด จู่ๆรถของฟู่ก็ขับมาเฉี่ยวจนทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บ พออาตงรู้เรื่องจึงรับใบสมัครของทั้งคู่ไว้พิจารณาเป็นพิเศษ ด้านมาดามเพ่ออิง พอรู้ว่าซันมาสมัครงานและได้เจอกับอาตงก็รีบหาทางกีดกันด้วยการไปข่มขู่ศรีจันทร์และพ่อ แล้วหลังจากนั้นไม่นานตาของซันก็เสียชีวิต ซันเสียใจมากที่รู้ว่าครอบครัวตระกูลเพชรเมฆามีส่วนทำให้ตาจากไปในครั้งนี้ หลงเงาตอนที่สี่ ซันได้เข้าไปทำงานบริษัทคอลูล่าเจม พอมาดามเพ่ออิงรู้ก็ไม่พอใจให้ซันทำตำแหน่งเดินเอกสาร น้ำจึงพยายามให้กำลังใจซันและอยู่เคียงข้างซัน และหลังจากนั้นไม่นาน อาตงก็รู้ว่าซันคือลูกของตน ให้ซันย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านเพชรเมฆาด้วยกัน นั่นยิ่งทำให้ เพ่ออิงโกรธมาก ไม่ยอมรับในตัวซันและมีปากเสียงกับอาตงจนเป็นลมหมดสติไป หลงเงาตอนที่ห้า หลังจากซันเข้าไปทำงานที่คอดูราเจมได้ไม่นานบวกกับมีผลงานดี งานนี้อาตงจึงเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ฝ่ายการตลาดทันที ซึ่งนั่นทำให้มาดามเพ่ออิงทั้งโกรธและหงุดหงิดกังวลใจเป็นอย่างมาก เพราะกลัวซันจะฮุบทั้งบริษัทไป ในขณะที่ซันก็พยายามตีสนิทกับฟู่หลานคนโปรดของมาดามเพ่ออิง รวมทั้งฉัตรวรางแฟนของหยางเพื่อปั่นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ส่วนน้ำก็ถูกป้าไล่ออกจากบ้าน เพราะคิดว่าไปอ่อยลุง ซึ่งนั่นทำให้น้ำเสียใจมากที่ป้าไม่เชื่อใจเธอ ซันจึงพาน้ำออกจากบ้านลุงกับป้าทันที หลงเงาตอนที่หก ซันแอบพาน้ำเข้ามาอยู่ในบ้านเพชรเมฆา แต่หยางจับได้ ทั้งคู่จึงพยายามอธิบายเหตุผลให้หยางเข้าใจ หลังจากนั้นหยางได้ขอร้องให้ซันช่วยดูแลฉัตรวราง เพราะติดงานกับลูกค้า และในขณะที่ซันไปทำงานกับฉัตรวราง จู่ๆก็เกิดปัญหาขึ้นที่กองถ่ายโฆษณา ซันอาสาช่วยแก้ปัญหาสามารถถ่ายงานต่อไปได้อย่างราบรื่น นั่นยิ่งทำให้ทุกคนรวมทั้งฉัตรวรางยิ่งประทับใจในตัวซัน ด้านเพ่ออิง จู่ๆก็เป็นลมหมดสติ น้ำช่วยเรียกรถพยาบาลก่อนจะรีบโทรหาซันเพื่อมาดูอาการ หลงเงาตอนที่เจ็ด สีจันแนะนำให้ซันชวนน้ำเข้าไปอยู่ในบ้านเพชรเมฆา และให้คอยดูแลมาดามเพ่ออิง เพื่อสืบข้อมูลลับของตระกูล ซันลำบากใจไม่อยากให้น้ำเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในขณะที่อาตงก็เตรียมแถลงข่าวเปิดตัวทายาททั้งสามคนของเพชรเมฆา รวมทั้งงานมั่นหยางกับฉัตรวราง ด้านเอกรงค์ผู้จัดการฝ่ายออกแบบของบริษัทคอรูราเจมก็ได้เลือกซันมาเป็นนายแบบเครื่องประดับตัวใหม่ ส่วนพิมพ์รักพยายามให้ฟูเปิดใจกับ ไนกี้ หลงเงาตอนที่แปด ในงานเลี้ยงเปิดตัวทายาทตระกูลเพชรเมฆา ซันกลายเป็นหนุ่มฮอตที่ทุกคนต่างให้ความสนใจ รวมทั้งสุรชัย เจ้าของบริษัทคู่แข่งของคอรูราเจม ซึ่งจะมีเพียงมาดามเพ่ออิงที่ไม่พอใจที่ซันได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในทายาทของตระกูล มาดามเพ่ออิงจึงพยายามวางแผนแฉเบื้องหลังประวัติของซันเพื่อกำจัดซันกลางงาน หลงเงาตอนที่เก้า ซันทำให้ฉัตรวรางกลับมาคืนดีกับหยาง และมีเวลาสวีทหวานกันอย่างมีความสุขกับครอบครัว แต่ขณะที่ซันเล่นสนุกสนานกับน้องๆ และดูสนิทสนมใกล้ชิดกับน้ำ ก็ทำให้ฉัตรวรางออกอาการหึงหวงซันกับน้ำ เธอจึงแอบนัดเคลียร์กับซัน ซึ่งจังหวะนั้นเอง น้ำเข้ามาเห็นช็อตเด็ดพอดี น้ำเลยจะตามซันไปถ่ายงานที่ต่างจังหวัดด้วย โดยมีฟูคอยสนับสนุน ส่วนที่บริษัทคอรูล่าเจม จู่ๆไฟล์งานสำคัญของหยางก็มีปัญหาทำให้หยางต้องรีบหาทางแก้ไขด่วน หลงเงาตอนที่สิบ หยางเรียกประชุมและสั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวคนร้ายที่ปล่อยไวรัสทำลายไฟล์งานโดยให้เอกรงค์จัดการตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการด่วน ด้านซันพอรู้ว่าเอกรงค์รู้ความจริงก็ได้พยายามเบี่ยงประเด็นจนเอกรงค์เชื่อใจและเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ ด้านฉัตรวรางพอรู้ว่าหยางติดงานที่บริษัทไม่สามารถมาร่วมแจมทริปได้ก็โมโหมาก แถมยังเห็นภาพบาดตาบาดใจของหยางกับพิมพ์รักก็ยิ่งทำให้ฉัตรวรางโกรธมากโหมทำงานอย่างหนักจนเป็นลมหมดสติไป หลงเงาตอนที่สิบเอ็ด ซันแอบวางยาสลบน้ำเพราะน้ำพยายามจะขัดขวางแผนการทำลายความสัมพันธ์ฉัตรวรางและหยาง ซึ่งซันก็ทำได้สำเร็จจนหยางกับฉัตรวรางยกเลิกงานแต่งงานกันด้วยความเสียใจหยางจึงหลบไปพักใจเงียบๆตามลำพัง ทุกคนในครอบครัวเป็นห่วงมาก รวมทั้งน้ำก็ได้ตามไปปลอบใจอย่างใกล้ชิด ส่วนซันเมื่อรู้ว่าน้ำอยู่กับหยางก็โมโหมาก เช่นเดียวกับเอกนรงค์ก็โกรธมากที่รู้ว่าซันจะแต่งงานกับฉัตรวราง รีบบุกไปเอาเรื่องซันทันที หลงเงาตอนที่สิบสอง อาตงยอมให้ซันแต่งงานกับฉัตรวรางและให้ซันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ด้วยกัน ด้านฟูไม่พอใจที่ซันแต่งงานกับฉัตรวรางทั้งๆที่มีใจให้กับน้ำ จึงวางแผนชวนหยางกับน้ำไปเที่ยวที่บ้านสวนของไนกี้เพื่อประชดซันให้เจ็บใจ ด้านศรีจันทร์พอรู้ว่าซันแต่งงานก็บุกมาร่วมงานด้วยทันที หลงเงาตอนที่สิบสาม ฉัตรวรางโกรธมากที่คืนแรกของวันเข้าหอ ซันก็หนีไปดูอาการป่วยของน้ำและทิ้งให้เธออยู่คนเดียว เธอจึงหอบข้าวของออกจากบ้านไปอยู่กับแม่ทันที พอเพ่ยอิงรู้เรื่องก็สั่งให้ซันตามไปง้อฉัตรวรางให้กลับมาคืนดีกันให้ได้ ส่วนหยางพออยู่ใกล้ชิดน้ำก็เริ่มรู้สึกดีด้วยเช่นเดียวกับเพ่ยอิงก็ใจอ่อนพ่ายแพ้ให้กับน้ำใจและความดีในตัวน้ำเช่นกัน ด้านฟูก็เริ่มเข้ามาทำงานในบริษัทแบบจริงจังทำให้ซันกังวลใจกลัวฟูจะมาทำลายแผนเพราะทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี ซันจึงไปปรึกษากับแม่เพื่อวางแผนฮุบคอนดูล่าเจมหลงเงาตอนที่สิบสี่ สีจันเริ่มรู้จุดอ่อนของเพ่ยอิงจากซันก็เริ่มวางแผนบางอย่างเพื่อเอาคืนทันที ในขณะที่หยางก็ตัดสินใจจะขอน้ำเป็นแฟนหลังจากเสร็จงานประกวดออกแบบจิวเวลรี่ แต่ซันแอบรู้เขาก็หงุดหงิดใจมาก พยายามกีดกันทุกวิธีทางเพื่อไม่ให้หยางสมหวังกับน้ำจนทำให้ฉัตรวรางไม่พอใจ หลงเงาตอนที่สิบห้า ซันหลอกฉัตรวรางว่าไปทำงานที่เกาหลีแต่กลับแอบไปดูแลน้ำที่ไปทำงานกับหยางที่ญี่ปุ่นเพราะไม่อยากให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกัน ด้านฉัตรวรางกับฟูพอรู้เรื่องก็ไม่สบายใจรีบไปเอาเรื่องซันทันทีและในขณะที่หยางกำลังจะขอน้ำเป็นแฟนท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกซันก็หาจังหวะเข้าไปคุยกับน้ำจนทำให้น้ำหวั่นไหวและยอมใจอ่อนไปกับแผนการของซัน หลงเงาตอนที่สิบหก ฉัตรวรางตามหาซันจนเจอและต่อว่าซันอย่างหนักที่โกหกแต่ซันสามารถเบี่ยงประเด็นเอาตัวรอดไปได้ส่วนน้ำได้ตัดสินใจจะย้ายออกจากบ้านเพชรเมฆา หลังจากกลับจากญี่ปุ่นงานนี้ทำให้เพยอิงตกใจมากเช่นเดียวกับหยางก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้น้ำอยู่ที่บ้านต่อด้านฟูจู่ๆก็มีคลิปหลุดจนเป็นข่าวใหญ่โตซึ่งข่าวนี้ทำให้อาตงไม่พอใจอย่างหนักประกาศตัดพ่อตัดลูกพร้อมทั้งปลดฟูออกจากตำแหน่งรองประธานบริษัทแล้วให้ซันทำหน้าที่รองประธานบริษัทแทนฟูทันที หลงเงาตอนที่สิบเจ็ด เพยอิงเสียใจมากที่เห็นอาตงกับฟูทะเลาะกันจนเป็นลมหมดสติถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนด้านเอกนรงค์ก็เริ่มสงสัยในตัวซันที่พยายามตีตัวออกห่างเขาจึงปฏิเสธที่จะช่วยเหลือซันอีกต่อไปงานนี้ซันโมโหมากวางแผนเล่นงานเอกนรงค์ทันทีและยังบังคับให้น้ำเข้ามาช่วยงานที่บริษัทอีกด้วย ส่วนฉัตรวรางก็ยิ่งไม่พอใจที่เห็นน้ำใกล้ชิดกับซัน เปิดศึกกับน้ำจนซันโกรธพลั้งมือตบฉัตรวรางต่อหน้าทุกคน หลงเงาตอนที่สิบแปดฉัตรวรางตัดสินใจหย่ากับซันส่วนน้ำก็หนีออกจากบ้านเพชรเมฆาไปอย่างเงียบๆพอซันรู้ก็ร้อนใจมากต่อว่าเพ่ออิงและทุกคนที่ทำให้น้ำหนีไปในขณะที่เพ่ออิงได้สั่งให้ฟู ช่วยตามหาน้ำให้เจอฟูจึงไปปรึกษาหยาง ให้ช่วยอีกแรงพร้อมทั้งขอร้องให้หยางกลับไปจัดการเรื่องบริษัทเพราะที่บริษัทก็เกิดปัญหาหยางขอร้องให้พิมพ์รักช่วยส่วนซันก็ได้ร่วมมือกับสุริยันเพื่อทำลายบริษัทอีกทางหนึ่ง หลงเงาตอนที่สิบเก้าฟูตามหาน้ำจนเจอและขอร้องให้พิมพ์รักช่วยดูแลน้ำให้เพื่อความสบายใจของทุกคนในงานแถลงข่าวเปิดตัวเพชรคอลเลคชันใหม่ของบริษัทคอรูล่าเจมพิมพ์รักชวนน้ำมาดูแฟชั่นโชว์เพชรคอลเลคชันใหม่ด้วยพร้อมทั้งแนะนำให้ฟูใส่โชว์เป็น finale ของงานแต่จู่ๆสุริยันก็พาตำรวจบุกมาที่งานยื่นข้อหาว่าบริษัทคอรูล่าเจมลอกเลียนแบบบริษัทของตนเองทำให้อาตงหยางและซัน ต้องไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ ด้านน้ำก็พยายามหาหลักฐานมาช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ให้คอลูล่าเจมส์รวมกับฟูพิมรักและชิงชัย ก่อนจะไปขอร้องให้ซันหยุดแผนการทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเขาอีกครั้ง หลงเงาตอนที่ ยี่สิบ หลังจากอาตงกับหยางโดนจับมีเพชรเถื่อนในครอบครองจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ซันก็ถือโอกาสนี้แต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นผู้บริหารบริษัทคอลูล่าเจมแทน และให้สีจันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเพชรเมคา พอสีจันเข้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บก็สั่งให้ซันไล่เพ่ออิงไปอยู่เรือนคนใช้ ทำให้ทั้งฟู่เสียใจมากและเป็นห่วงเพ่ออิง จึงขอร้องให้น้ำช่วยกลับมาดูแลเพ่ออิงที่บ้านด้วย หลงเงาตอนที่ ยี่สิบเอ็ด สีจันพยายามทำร้ายเพ่ออิงแต่โชคดีที่น้ำเข้ามาช่วยไว้ทัน หลังจากนั้นเพ่ออิงจึงเล่าเรื่องอดีตของสีจันให้น้ำฟัง ด้วยความเป็นห่วงซันไม่อยากให้ซันถลำลึกไปมากกว่านี้ เธอจึงรีบไปหาซัน แต่สีจันกลับตามไปผลักน้ำจนเกือบโดนรถชน แล้วชิงไปเจอซันก่อนน้ำ ส่วนฟูหลังจากไลฟ์สดเปิดเผยความจริงทุกอย่างก็ทำให้เขาได้รับการยอมรับมากขึ้น จนทำให้สีจันไม่พอใจหันไปต่อว่าซันอย่างหนัก ในขณะที่น้ำเองก็พยายามเตือนสติซันเรื่องแม่ แต่ซันกลับไม่ฟัง ยังเดินเกมแก้แค้นตามใจแม่เหมือนเดิม หลงเงาตอนที่ ยี่สิบสอง อย่างประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล พอสีจันรู้เรื่องก็ดีใจมาก ชื่นชมซันต่างๆนานา แต่ซันเริ่มไม่เห็นด้วย จึงขอให้แม่หยุดการแก้แค้น เพราะได้ทุกอย่างตามที่ต้องการแล้ว ซึ่งนั่นทำให้สีจันโกรธมาก ต่อว่าซันอย่างหนัก และยังหาเรื่องกลั่นแกล้งน้ำ ด้วยการให้น้ำปีนเก็บของให้จนน้ำพลัดตกหกล้ม ซันรู้เรื่องก็โกรธแม่มาก และพยายามปรับความเข้าใจกับน้ำพร้อมทั้งขอโอกาสดูแลน้ำกับลูกอีกครั้ง แต่น้ำปฏิเสธทำให้ซันเสียใจมาก หลงเงาตอนที่ ยี่สิบสาม สีจานบังคับให้น้ำกินซุปไก่ตุ๋นยาจีนให้ได้ จนทำให้เพ่ออิงรู้สึกสงสัย รีบเข้าไปค้นห้องสีจันและพบว่าสีจันวางแผนใส่ยาพิษลงไปด้วย สีจันโกรธมากที่เพ่ออิงรู้ความจริง และยังหลอกเรื่องที่ป่วยอัมพาตจัดการไล่เพ่ออิงกับน้ำออกจากบ้านเพชรเมคาทันที พอซันรู้เรื่องก็เสียใจมาก ต่อว่าแม่อย่างหนัก ด้านเพ่ออิงกับน้ำก็ได้เดินทางไปหาอาตงที่เขาใหญ่เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมทั้งวางแผนจัดการสีจันอย่างเด็ดขาด หลงเงาตอนที่ ยี่สิบสี่ ซันไล่อาตงและฟูออกจากบริษัท พอสีจันรู้ก็ดีใจมากที่แผนการสำเร็จ ส่วนน้ำนัดเจอกับซันเพื่อบอกความจริงอีกมุมเกี่ยวกับสีจันและตระกูลเพชรเมคา พร้อมทั้งขอร้องให้ซันหยุดการกระทำทุกอย่าง ในระหว่างนั้นสีจันตามมาเห็นเข้าก็ไม่พอใจ พยายามขับรถชนน้ำก่อนจะแกล้งบาดเจ็บเรียกร้องความสนใจจากซัน